สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บุญเลิศ ฟิชชิ่งจะมารีวิวเหยื่อสามอย่างครับ นี่ครับอย่างที่หนึ่งก็จะเป็น เหยื่อตกชิงหลิว นี่ครับเหยื่อตกชิงหลิว เป็นเหยื่อลำครับ อย่างที่สองก็จะเป็น กบครับ กบยาง นี่ครับ ตัวละแปดสิบบาทกบยางครับ อย่างที่สามก็จะเป็นนี่ครับกบกระโดด ตัวละร้อยสามสิบครับ เป็นกบไม้ครับกบกระโดด นะครับ ใครสนใจครับเพื่อนๆคนไหนท่านไหนสนใจครับ ทักกันมาได้ครับมีครับสามอย่างนะครับ ที่ทำกันอยู่ครับทีมงานบุญเลิศ ฟิชชิ่งทำกันอยู่ครับ สามอย่างนี้ครับ ราคาไม่แพงครับ นี่ครับ ทำกันสามอย่างครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักมาคุยกันได้ครับ ครับ นี่ครับ โอเคครับ